เธอทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนี่ย ก็จะต้องเป็นผู้ที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว ผู้ชายช้างเท้าหน้า ผู้หญิงช้างเท้าหลัง ที่คนโบราณเขาบอก เมื่อแต่งงานแล้วก็จะมีบุตรมีธิดา เมื่อมีบุตรมีธิดาแล้ว ก็จะต้องดูแลรักษาให้ดี อย่าไปทิ้งลูก เรื่องเคยมีมาแล้วในสมัยพระพุทธเจ้า ก็คือมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อยู่กินกันมาฐานะก็พอใช้ได้ เมื่อมีลูกปรากฏว่าเกิดโรคระบาด เมื่อโรคระบาดเกิดขึ้นเขาเรียกว่าอหิวาตกโรค อหิวาก็แปลว่าโรคที่มีพิษเพียงดังว่าพิษแห่งงู อหิแปลว่างู เมื่อโรคเกิดขึ้นแล้ว โรคนี้แมลงสาบตายก่อน เมื่อแมลงสาบต่อมาก็เป็นสัตว์เล็กแล้วก็มาสัตว์ใหญ่ ถ้ามาถึงวัวควายเนี่ยจะต้องพังฝาบ้าน เราก็หนีไปที่อื่นไม่งั้นโรคจะติดตามไปด้วย สามีภรรยาคนนี้ก็มีลูกพอดีเลย เมื่อมีลูกก็เดินทางไป ปรากฏว่าอากาศก็ร้อน ให้ภรรยาอุ้มบ้าง สามีอุ้มบ้างผลัดกัน สามีก็บอกภรรยาว่าน้อง ลูกเนี่ยทิ้งไปเถอะ เพราะว่าเรารอดตายเราค่อยมีใหม่ก็ได้ ภรรยาก็เถียงว่าพี่ไม่ได้ตั้งท้อง ฉันเป็นคนตั้งท้องอุ้มมาท้องต้อง9 เดือนหนักแสนหนักลำบากแสนลำบากเดินเหินลำบาก จะทิ้งได้ง่ายๆยังไง สามีก็ว่าไม่เป็นไร ก็อุ้มไป ก็หลอกภรรยาให้ภรรยาเดินไป เสร็จแล้วก็แอบเอาลูกไว้ที่กอไผ่ ภรรยาถามว่าอ้าวลูกอยู่ไหนเนี่ย บอกว่าทิ้งไปแล้ว ภรรยาไม่ยอมวิ่งกลับไปเอาลูก ก็บอกว่าเธอทำได้ยังไงเนี่ยลูกเลือดเนื้อเชื้อไขเราไปทิ้งได้ยังไง เมื่อผัดกันอุ้มไปอีก ก็ให้ภรรยาอุ้ม ภรรยาเหนื่อยก็เอาให้สามีอุ้ม สามีก็แกล้งเอาลูกเนี่ยไปไว้ตรงที่มดแดง แล้วก็เอาผ้าทำห่อไปงั้นแหละ พอได้ไปไกลๆไกลๆนะเข้าไอ้ภรรยาจะขออุ้มก็ไม่ยอมให้ พอได้ไกลจริงๆก็คิดว่าป่านนี้ลูกคงมดกัดตายไปแล้ว ก็เลยบอกว่าฉันทิ้งลูกไปไกลแล้วหลายกิโลไม่ต้องเอา ภรรยาวิ่งกลับมาเอาลูกจนได้ ปรากฏว่าลูกนั้นตายแล้ว ก็เอาตายก็แล้วตกลงทิ้งก็เดินทางมาถึงบ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง บ้านเศรษฐีนั้นก็เป็นบ้านที่มีบริวารเยอะ ก็ไปบอกว่าไม่มีที่อยู่หนีโรคภัยไข้เจ็บมา เศรษฐีเอางั้นอาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้ ผู้ชายก็ช่วยผ่าฟืน ผู้หญิงก็ช่วยทำครัว ทีนี้เมื่ออยู่ไปอยู่ไปสามีไม่ได้กินข้าวหลายวัน เมื่อเศรษฐีเอาข้าวให้ก็กินจนอิ่ม อิ่มและอาหารไม่ย่อยไส้มันตีบตาย ในขณะที่ก่อนตายก็เห็นว่าบ้านเศรษฐีมีพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยมาบิณฑบาตอยู่ประจำ เศรษฐีก็เลี้ยงหมาตัวหนึ่งเป็นหมาตัวเมีย ไอ้ผู้ชายคนนี้ ไอ้คนที่ทิ้งลูกไปเห็นว่าเราก็เป็นห่วงภรรยา แล้วก็คิดว่าชาตินี้เกิดมาลำบาก อดอยากอดอาหาร ไปเห็นหมากินข้าวที่เศรษฐีเหลือจากใส่บาตร คาดใจไปอิจฉาหมาอยากเป็นหมา ยังคิดมันดีมันมีข้าวกินแค่นั้นแหละ ตายแล้วไปเกิดในท้องของหมาตัวนั้นเลย เมื่อเกิดในท้องก็เกิดเป็นหมาตัวผู้ ภรรยาก็ไม่รู้เลยว่าสามีมาเกิดเป็นหมาที่บ้านนั่นเอง เศรษฐีก็ไม่รู้ ก็เลี้ยงจนกระทั่งโต เมื่อโตเข้านะเข้านะเข้า วันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าก็บอกเศรษฐีว่า ผมเนี่ยต้องการที่จะไปโปรดที่อื่น ทีนี้หมาตัวนี้ดันเป็นหมาแสนรู้ ตอนเช้าพระไปรับพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้ามาบ้านเศรษฐีทุกวัน พระปัจเจกพุทธเจ้าก็แกล้งว่า เอาเท้าดันแล้วก็เลยไปที่อื่นแล้วก็เตะหมา หมาก็คาบจีวรแล้วก็ดึง พระปัจเจกพุทธเจ้าโอหมาตัวนี้หมาแสนรู้แกล้งเลยบ้านหน่อยแกล้งเตะมั่งอะไรมั่งก็ดึงเข้าบ้านจนได้ เสร็จแล้วเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าคุยกับเศรษฐีว่าเราเนี่ยจะบิณฑบาตอยู่ที่นี้ตลอดไม่ได้ ต้องไปโปรดคนที่อื่น หมาได้ยินรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกแล้ว เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าลาเสร็จก็เหาะลอยไปต่อหน้าต่อตาเศรษฐีไปเรื่อยๆ หมาตัวนี้มันรู้ว่าเศรษฐีไม่ได้ใส่บาตรอีกแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าไม่มาอีกแล้ว เหาะวิ่งตามพระปัจเจกพุทธเจ้าไป วิ่งไปด้วยหอนด้วยความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าอกแตกตาย ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรชื่อว่าโคสกะเทพบุตร เทพบุตรคนนี้ เห็นเปล่าความเป็นหมาเลื่อมใสหน่อยเดียวตายไปบุตรอยู่บนสวรรค์นู่น เทพบุตรคนนี้เวลาจะพูดอะไรสักหน่อยพวกนางฟ้าเทพบุตรอยู่วิมานไกลๆต้องมาบอกว่าพูดเบาๆหน่อย พอพูดทีไรปรากฏว่าเทวดานางฟ้าบนสวรรค์เดือดร้อน ไอ้ที่เดือดร้อนเพราะอานิสงส์อะไร อานิสงส์ที่เขาเป็นหมาแล้วหอนด้วยความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าดันเสียงดี เมื่อเสียงดีอยู่นานใช้บุญใช้กรรม พอมาเกิดในโลกมนุษย์ นี่ไปเกิดในโลกมนุษย์ ก็ปรากฏว่า ในเมืองนั้นมีเศรษฐีบ้านหนึ่ง เศรษฐีเขาออกลูกนายคนนี้ตกจากสวรรค์บาปกรรมที่ทิ้งลูกในชาติปางก่อนก็มาเกิดเป็นลูกของนางคนจันทาน ก็คือคนยากคนจนนั่นแหละ เมื่อเกิดแล้วแม่ก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงเป็นคนขอทานก็เอาลูกไปทิ้ง ทีนี้เศรษฐี ก็คลอดลูกวันนั้นพอดีได้ลูกภรรยาเศรษฐีคลอดก็ถามว่า ลูกแล้วเนี่ยมีบุญเปล่า โหรทำนายหมอดูทำนายบอกว่าเด็กที่เกิดวันนี้น่ะ จะได้เป็นเศรษฐีในเมืองเนี้ย เศรษฐีรู้อย่างนั้นก็สั่งให้คนไปหาว่าไอเด็กคนไหนในเมืองเนี้ยมันเกิด วันเดียวกับลูกเราบ้าง ก็ปรากฏว่ามีเด็กคนจันทานนะเกิด ทีนี้ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยที่มันไม่มีปัญญาเลี้ยงน่ะบาปกันที่ไอ้คนที่มาเกิดทิ้งลูก ก็เอาลูกเนี่ยไปไว้ที่ปากคอกกะว่าเวลาตอนเช้าเขาเปิดคอกวัวก็จะเหยียบ ปรากฏว่าเวลาเปิดคอกออกมาวัวตัวผู้ไปยืนคล่อมเด็ก คนที่เลี้ยงวัวเอ๊ะทำไมมันไม่ไปไปดูปรากฏว่าคล่อมเด็กก็เอาเด็กไปเลี้ยง เด็กไปเลี้ยงทีนี้เศรษฐีรู้ว่า ไม่ตาย เด็กคนนี้โดนวัวเหยียบก็ไม่ตายวัวไม่ได้เหยียบมันมีบุญ ก็เลยไปซื้อมาด้วยทรัพย์1,000ว่าเด็กคนนี้ขอซื้อ ก็เอามาไว้เสร็จแล้วเราจะฆ่าอย่างไรดี ก็เลยจ้างไอ้คนใช้นั่นนะบอกว่ามึงเอาเด็กคนเนี้ย ไปฆ่าไปที่ป่าช้าผีดิบนู่นเอาไปวางไว้แล้วเดี๋ยวหมาจิ้งจอกก็มากิน ก็เลยให้ตังไปแล้วก็เอาไปทิ้งในป่าช้าผีดิบนู่น ก็ปรากฏว่าไปทิ้งแล้ว ไม่มีอะไรทำอะไรได้เลยมดก็ไม่ขึ้นไอ้คนที่เลี้ยงแพะไล่แพะมากินในป่าช้าเพราะในป่าช้านะหญ้ามันเยอะคนไม่ค่อยเอาวัวควายไปเลี้ยงอ่ะแต่หญ้ามันเยอะ ก็ไปเห็นไอ้แพะตอนนั้นมันเข้าไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นมันไม่ลุกเลยไล่ก็ไม่ไปวิ่งไปดูปรากฏว่าเอานมไปให้เด็กกิน ก็ได้เด็กคนนั้นมาเลี้ยง เศรษฐีรู้ว่าไอ้เด็กคนนี้ไม่ตายอีกแล้ว ก็เลยเอามา เลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเนี่ย เอ๊ะเราจะฆ่ามันยังไงดี ก็หาวิธีอื่น ก็คือเอาไอ้เด็กคนเนี้ย เอาไปไว้ที่ทางสำหรับวัวเหยียบไอ้พวกค้า500มันจะผ่านมาทางเนี้ย มันมาแต่เช้าก็เลยเอาไปวางไว้ ปรากฏว่า เกวียนไม่ยอมไป พอสว่างไปดูอ้าวมีเด็กอยู่ที่รอยเกวียนดูเข้าไปแล้วตัดสองท่อนเลย ก็เลยเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงอีก เศรษฐีรู้ว่ายังไม่ตายอีกก็เลยไปเอา มาเลี้ยงสักพักแล้วก็หาทางฆ่าใหม่จนกระทั่ง ครบ7ครั้งก็จะเล่าพอย่อๆ7ครั้งแล้วครั้งสุดท้ายไอ้เด็กคนนี้ก็โตขึ้น เป็นเพื่อนเล่นกับลูกชายตัวเองก็เป็นบุตรบุญธรรมของเศรษฐีนั่นแหละ ไอ้ลูกเศรษฐีเนี่ยเรียนหนังสือแต่ไอ้เด็กคนนี้มันถูกเศรษฐีพยายามฆ่ามา7ปี หาทางฆ่าไม่ได้ไม่ได้เรียน เสร็จแล้วคิดว่าเที่ยวนี้ต้องฆ่ามันให้ได้เดี๋ยวมันจะโตขึ้นมันจะเป็นเศรษฐี ก็เลย บอกมันว่า ไอ้หนู เอาหนังสือเนี่ยนะไปให้ช่างหม้อ ที่หมู่บ้านโน้น แล้วก็รีบกลับ เศรษฐีก็เขียนจดหมายว่าไอ้ช่างหม้อมึงเจอไอ้เด็กคนนี้เมื่อไหร่นะ มึงรีบทุบมันตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ใส่เป็นยัดหม้ออย่าให้เหลือแม้แต่กระดูกเลย แล้วก็เขียนชายพกไอ้เด็กคนนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าจดหมายที่ผูกมาเนี่ยมันเป็นจดหมายที่ฆ่าตัวเอง ก็เขียนใส่พกไปให้ เมื่อเขียนเสร็จ เมื่อเขียนจดหมายเสร็จก็บอกว่าแกเนี่ยไปเอาจดหมายไปให้ช่างหม้อหมู่บ้านโน้นไป ก็เดินทางไปถึงที่เขาเล่นไอ้ลูกเศรษฐีตัวจริงก็กำลังจะเล่นกีฬาอยู่ที่นี่เล่นแพ้ ก็ถามว่าเอ้ยจะไปไหนเพื่อน พ่อใช้ไปหมู่บ้านโน้นบอกเอ้ยแกมาเล่นแทนที ข้ากำลังเล่นเสียบอกพ่อได้เดี๋ยวพ่อว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าไปให้เอง ก็เอาจดหมายใส่พก ไปให้ช่างหม้อ ไอ้คนที่เป็น ลูกเศรษฐีบุญธรรมลูกคนยากจนนี่ก็เล่นสกาแพ้เล่นสกาชนะ ทั้งวันไอ้ลูกเศรษฐีตัวจริงก็ไปถึงบ้านช่างหม้อเสร็จไอ้ช่างหม้อก็อ่านจดหมาย ที่เศรษฐีเขียนข้อความว่ามึงเจอไอ้เด็กคนนี้มามึงจะต้องรีบ ทุบมันฆ่ามันตัดเป็นท่อนๆเผาไปกับหม้อเลยนะอย่าให้เหลือแม้แต่ซากเลย ก็โอ้โหไอ้เด็กคนนี้ เราเป็นลูกน้องเศรษฐีก็ต้องทำก็ทุบแล้วก็ฆ่าหั่นเป็นท่อนไม่เหลือ พอตกเย็น ไอ้เด็กคนนี้กลับบ้าน เศรษฐีอ้าวแกไม่ได้ไปเลยบอกเปล่าไม่ได้ไปหรอก แต่เพื่อนน่ะไปแทน เศรษฐีได้ฟังอย่างนั้นโอ้โหแทบลมจับแทบขาดใจเลยรีบขี่ม้าไปด้วยตนเอง วิ่งไปโดยเร็วเลยไปที่บ้านช่างหม้อ วิ่งตะโกนมาแต่ไกลบอกไอ้ช่างหม้อมึงจะฆ่าไม่ได้นั่นลูกกู ไอ้ช่างหม้อก็รีบตะโกนบอกเศรษฐีไม่ต้องห่วงเรียบร้อยแล้วกระดูกก็ไม่เหลือ มึงฆ่าไม่ได้นั่นลูกกูปรากฏพอมาถึงมาดู ลูกตัวเองหมดเลยกระดูกก็ไม่เหลือเศรษฐีก็เสียใจมากกลับมา โมโหไอ้เด็กคนนี้มากลูกกูตายแต่มึงนะอยู่ถ้ามึงอยู่ดวงมึงนะต้องเป็นเศรษฐีเมืองนี้แน่นอน ไอ้คันที่จะให้คนใช้ฆ่าด้วยตัวเองแล้วก็ถูกจับถูกปลดเป็นเศรษฐีถูกริบสมบัติหมด เพราะตัวเองพยายามฆ่ามาหลายครั้งและครั้งสุดท้ายนี่ก็เอามันตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ไปโยนที่เหวทิ้งโจร ให้เขาเหวี่ยงลงไปดันไปค้างในที่ ต้นไผ่ เด็กร้องอยู่ข้างบนคนจักสานมาเอากอไผ่จักสานเอ๊ะเด็กอยู่บนยอดไผ่ได้ยังไงก็เอาไปเลี้ยงเนี่ยครั้งสุดท้าย อยู่ต่อมาก็คิดว่า เราจะต้องฆ่ามันให้ได้ เที่ยวเนี้ย ก็เลยเอาอีก ทีนี้ดูที่มันจะตายหรือไม่ตาย เศรษฐีในแต่ละวันไม่สามารถจะมองไอ้เด็กคนนี้ตรงๆได้เพราะเกลียดมัน ก็เลยเอาใหม่มันโตเป็นหนุ่มและอายุ 15-16 แล้ว เขียนจดหมายไปแล้วก็บอกเมืองนู้น บอกมึงเจอไอ้คนที่เอาจดหมายไปเนี่ยนะมึงรีบฆ่าให้ตายเลย เพราะมันเป็นเสี้ยนหนามเป็นปฏิปักษ์ต่อข้ามาตั้งแต่ตัวเล็กๆข้าไม่สามารถจะฆ่ามันได้ ไอ้เด็กคนนี้ก็เรียกเศรษฐีว่าพ่อคือเป็นลูกบุญธรรม เขียนเสร็จแล้วก็เอาไปให้ ทีนี้ระยะทางมันไกลมาก ก็ไปค้างคืนเดินทางไปคนเดียวไปค้างคืนอยู่บ้านบ้านหนึ่ง ไอ้บ้านบ้านนี้ก็เป็นที่รู้จักของเศรษฐีอย่างดีแหละ นะแต่ยังไปไม่ถึงบ้านโน้น บ้านโน้นอีกบ้านหนึ่งที่เป็นคนรู้จักกับเศรษฐี ไอ้ผู้หญิงคนนี้ไอ้บ้านนี้มันเป็นบ้านที่ร่ำรวยเป็นเพื่อนกับเศรษฐี ก็มีลูกสาวคนหนึ่งไอ้ลูกสาวคนนี้ก็คือคนที่เคยอยู่กินร่วมกันกับนายโคสกะ เนี่ยชาติก่อนเป็นแฟนกันเห็นป่ะล่ะ พอเวลามีบุญกรรมเจอกันก็เหมือนจำได้ เอ้ยผู้ชายคนนี้หล่อนี่ว่ามาค้างบ้านเราเนี่ยบุญกรรมพามาเจอกันแหละ หน้าตาดีรูปหล่อทีนี้นายคนนี้ก็นอนหลับ สาวๆก็ไปแอบมอง เอ๊ะไอ้คนนี้มันไม่ได้มาเปล่าพรุ่งนี้มันจะไปบ้านนู้นมันห่ออะไรมาด้วย ในขณะที่นายคนนี้กำลังนอนหลับก็แอบไปดู แกชายพกออกและนางอ่านหนังสือออกแต่ไอ้คนที่นอนน่ะอ่านไม่ออกหรอก โอ้โหไอ้เด็กคนนี้หน้าตาดีมันไม่รู้เลยว่าชายพกจดหมายที่มันพกไปเนี่ยมันจะให้คนอื่น เศรษฐีให้คนอื่นฆ่ามัน ตายและถ้ามันไปนี่มันโดนฆ่าตายแน่นอนเลยหน้าตาก็ดีด้วยเกิดความรักมาแล้ว เขียนจดหมายใหม่ เอาจดหมายนั่นฉีกทิ้งแล้วก็เขียนว่า ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีหมู่บ้านนี้นี่คือลูกชายของข้าลูกคนเดียวของข้า แกไปถึงนู่นแล้วแกรีบจัดงานเลยนะ จัดงานเตรียมขันหมากมาขอลูกสาวบ้านนี้ จัดให้สมเกียรติเลยตามคำสั่งของข้า ให้มีการแห่แหนจัดขันหมากมาให้อย่างดี มาขอลูกสาวบ้านนี้แหละ นายคนนี้ตื่นขึ้น นะก็ผูกพกนายคนนี้ตื่นขึ้นก็ลาเศรษฐีแล้วก็เดินทางไป พอไปถึง บ้านลูกน้องของเศรษฐีเพิ่งมีพวกเยอะแถวนั้นน่ะ อ่านโอ้เป็นมงคลก็สั่งให้มีการจัดขันหมากแห่แหนใหญ่โตเลย แห่แหนใหญ่โตเอาผู้ชายไอ้เด็กคนเนี้ยแห่มาอย่างไอ้นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พอมาถึงบ้านนี้ก็มีการแต่งมาขอลูกสาว แต่งงานกันเลย เนี่ย พอแต่งงานกันเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านเศรษฐีเศรษฐีบอกว่า เป็นไงบ้างตายยัง อ้าวดันไปแต่งงาน พอกลับมาแล้วก็ยิ่งป่วยหนักเลยทีนี้สะอักเป็นเลือดเลย สะอักเป็นเลือด ทีนี้ก็เขียนจดหมายมาเยี่ยมโหมึงนี่ ไม่ใช่ลูกกูแต่มึงจะเป็นเศรษฐีทรัพย์สมบัติของกูจะเป็นของมึงหมด ก็เลยเขียนจดหมายให้ญาติบอกว่าไอ้คนนี้ไม่ใช่ลูกข้าให้มึงฆ่ามันให้ตายอย่าให้สมบัติมันแม้แต่ชิ้นเดียว ไอ้ผู้หญิงเจ้าสาวไปเห็นจดหมายนี่มันแปลกๆนี่ว่ะ ไปเขียนใหม่ บอกว่าสมบัติของเศรษฐีทั้งหมดนี้มอบให้ชายหนุ่มคนนี้ให้หมดเลย ทีนี้เศรษฐีพูดไม่ได้ ก็เชิญญาติเข้ามาอ่านพินัยกรรม อ่านเสร็จปรากฏว่าเศรษฐีก็ลมจับเลยไอ้สิ่งที่ตัวเองตั้งความปรารถนาตั้งใจไว้ไม่ได้ยังเป็นอย่างที่ ตั้งใจไว้คาดหวังไว้ ดันต้องยกสมบัติให้กับไอ้เด็กคนนี้อีกซึ่งไม่ใช่ลูกก็ตอมใจตายต่อหน้า เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นด้วยปุพเพสันนิวาส ถูกทิ้งเพราะอะไรชาติก่อนเคยทิ้งลูก มาอยู่กินกันได้อย่างไรก็เพราะบุญกรรมที่ทำมาด้วยกัน ไปเป็นเทวดาเพราะอะไรเป็นเทวดาเพราะมีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า นะฉะนั้นคนเราเนี่ยแม้แต่เป็นสัตว์เดรัจฉานถ้ามีจิตศรัทธาแล้วเลื่อมใสแล้วสามารถไปสอนได้เหมือนกันนะเจริญพร